สามเคล็ดลับสำหรับคนที่ อยากพูดภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าไม่กล้านะคะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่คุณจะใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ให้คุณเตรียมประโยคนะคะ ที่คุณคิดว่าคุณจะเจอหรือประโยคที่ คิดว่าคุณจะได้ใช้นะคะเนาะให้ฝึกไปนะคะให้เตรียมไปหรือจำลองภาพเหตุการณ์นะว่าเราจะไปเจอเพื่อนใหม่ เราจะต้องมีประโยคพูดว่ายังไงนะคะ เตรียมไว้นะคะ การเตรียมตัวนะคะ มันจะช่วยให้เรามีความมั่นใจลดความประหม่าลงได้นะคะ ข้อที่สองนะคะเนาะให้หาเพื่อนที่เขาอยากจะฝึกภาษาอังกฤษเหมือนกันกับคุณนะคะ อยู่ในเลเวลประมาณเดียวกันนะคะ มันจะช่วยให้คุณสองคนนะช่วยกันเรียนช่วยกันฝึกภาษาอังกฤษนะคะ แล้วมันจะเกิดการพัฒนา นะคะ เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เรียนภาษาคนอังกฤษคนเดียวนะคะ ตอนที่ครูไปเรียนนะคะ ครูก็ได้เพื่อนนะคะเพื่อนจะเป็นตัวช่วยให้เราอาจจะไปเรียนคอร์สที่หนึ่งคอร์สที่สองคอร์สที่สามนะคะ เราก็จะมีเพื่อนเดินร่วมทาง นะคะ ข้อที่สามนะคะ ให้คุณไปหาชาวต่างชาตินะ เพื่อนเพื่อนที่เป็น native speaker นะคะคนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ ให้ไปฝึกพูดนะคะ ให้ไปฝึกพูดแล้วก็ นะคะ เอาความรู้ที่คุณมีนะคะ หรือว่าอะไรที่คุณเตรียมตัวมานะ อะไรที่คุณฝึกมานะคะ จะได้ใช้จริงก็ตอนที่คุณเจอ native speaker นะคะเนาะทำตามขั้นตอนที่ครูบอกนะคะ แล้วความมั่นใจคุณจะกลับมานะ ความกลัวคุณจะลดลงนะคะ ความกล้าคุณจะมากขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปที่ครูทำนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็มาเจอกับครูดาวในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ